คุณผู้ชมมีเหตุการณ์หนึ่งจริงๆเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งนะแล้วก็เป็นอุทาหรณ์สื่อพยายามนำเสนอให้เห็นเจ้าของรถบางคนค่ะสตาร์ทเครื่องยนต์ของรถทิ้งไว้แล้วมองว่าไปทำธุระไปแป๊บเดียวแหละก็บอกว่าก็ไม่ต้องดับเครื่องหรอกขึ้นมาปุ๊บก็จะได้ไปเลยนะคะแต่ว่ามันก็กลายเป็นช่องทางให้มิจฉาชีพฉวยโอกาสขโมยรถยนต์ไปอย่างง่ายดาย หลายๆครั้งเกิดขึ้นแบบต่อหน้าต่อตาเจ้าของรถเลยล่ะค่ะไปติดตามภาพกันนะคะ นี่แหละค่ะจอดรถทิ้งไว้หน้าร้านนะเห็นก่อนแล้วด้วยไม่ทันค่ะพอขึ้นไปปุ๊บ ก็ขับออกไปแล้วลักษณะนี้นะคะนี่เป็นภาพที่ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องตัดหญ้าแห่งหนึ่งที่ตำบลลานสกาอำเภอลานสกาที่นครศรีธรรมราชเขาบันทึกภาพได้ไว้ค่ะชายสวมเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวก็มาถึงเปิดประตูรถกระบะสี่ประตูเลยเจ้าของเขาสตาร์ทรถทิ้งไว้จอดอยู่ริมถนนแบบนี้ค่ะกะว่าไปซื้อเครื่องตัดหญ้าแป๊บเดียวผู้ก่อเหตุเปิดประตูขับรถหนีไปต่อหน้าต่อตาถึงจะเห็นกันแล้วว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก็วิ่งตามไม่ทันแล้วค่ะ นายสุทินมังคมณีเจ้าของรถกระบะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยพาเพื่อนมาซื้อเครื่องตัดหญ้าที่ร้านนี้สตาร์ททิ้งไว้ เห็นคนที่ก่อเหตุเขายืนอยู่ท้ายรถนะคือเห็นอยู่แล้วแต่ไม่คิดว่าจะชิงรถกันไปต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ชาวบ้านละแวกใกล้เคียงก็ให้ข้อมูลเหมือนกันนะคะบอกก่อนหน้านี้เนี่ยเห็นผู้ก่อเหตุเขาเดินเปิดประตูรถคันอื่นๆมาแล้วหลายคัน แต่คันอื่นคือเจ้าของเขาล็อกประตูไว้พอมาถึงคันนี้ล่ะค่ะไม่ล็อกประตูแถมยังสตาร์ทรถติดไว้ให้ด้วย ดังนั้นก็เลยขับรถหลบหนีกันไปง่ายๆแบบนี้เลยล่ะค่ะ